อ้าว
ครับผม โอ้ยหลังจากตัดผมแล้วหล่อ
ผมได้มาพบร้านร้านหนึ่ง
นี่อยู่ข้างร้านตัดผมเลย
ใช่อยู่ข้างร้านตัดผมเลยครับ
เป็นร้านอะไรเนี่ยดูสภาพน่าจะเป็นพวกไอ้เด็กกาแฟโบราณใช่ไหม
ใช่เป็นร้านกาแฟโบราณ
เอ๊ะเดี๋ยวแล้วนี่ระหว่างพูดไม่รู้เจ้าของร้าน <laughs> อยู่นี่
โอ้โห
โอ้โห
เอาหน้าโบราณไหมเนี่ยกาแฟโบราณ
นี่เดี๋ยว ไม่โบราณนี่เดี๋ยวกำลังชงให้ลูกค้าอยู่
อ๋อมีลูกค้า
เอากำลังลูกค้าเดี๋ยวแป๊บเดียว
ดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเอกครับ
เอกเอกนี่เป็น nickname หรือยังไง
เป็นชื่อเล่นครับ
ครับแล้วชื่อจริง
ชื่อเล่นชื่อจริงชื่อประพัฒน์ครับ
ประพัดโอ
อประพัฒน์นะครับผม
้
ครับ
ครับนี่ครับเจ้าของร้านเขาเลย
นี่เจ้าของร้านเลยนะครับ
อันนี้เป็นกาแฟอะไรนะเนี่ย
กาแฟโบราณครับ
กาแฟโบราณ
ครับแล้วส่วนมากลูกค้าที่มากินเนี่ยส่วนมากจะชอบอะไรอ่ะกาแฟอะไร
นี่
อะไรช
โอ้
ชาเย็น
า
ชาเย็นเหรอเนี่ย
ใช่แต่ไม่เย็นชานะคะ
โอเค
โอ้ชาเย็นทำไมมันร้อนจังอ่ะ
อ้าว
นี่ไงเอ๊ะนี่รู้สึกพักหลังนี่มีปัญหากันเจ้าของร้านหลายร้านเลย
<laughs> โอ้
ครับผม
อันนี้ร้านชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อร้านไม่มีชื่อร้านละครับ
โอ้ไม่มีชื่อร้านร้านโนเนม
ใช
No name
่
อืม
คือเขา no name แต่ว่า อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าต้องชิมอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเจ้าของก็บอกว่าอร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
กินแล้วเย็นชาเลยนะ
เย็นชาครับแล้วก็ชาเย็นด้วย
อุ้ย ชาเย็นด้วย
ชาเย็นด้วยโอเค
ฮะนี่ไม่ได้มีแต่ชาเย็นพี่ชาเขียวก็มี
ชาเขียว
ครับ
เอ๊ะนี่อันเอ๊ะนี่เรากินนี่คือ ยกใส่ปากเลยใช่ไหมหรือยังไง
อะไรนะครับ
อันนี้ยกแล้วกรอกเลยใช่ไหม
ทนร้อนไหวไหม
อย่ากรอกเลยครับเดี๋ยวปากจะพอง
นั่นไงเห็นไหมร้อน
ว่าแล้ว อ้าวโอเคเดี๋ยวปากจะพองอ่ะงั้นเดี๋ยวให้เขาชงให้สักแก้วเนาะ
ของมันร้อน ใช่ ดีกว่า
ได
แล้วจะได้รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
้ได้ได้
ใช่เพราะเราต้องชิมเราต้องลอง
โอเคครับเดี๋ยว ลองฝีมือเขาดูครับผมลองดูครับ
มันต้องมีท่าด้วย
การชงนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
มีเลย
เพราะปกติไปถ่ายมาเคยจะเจอแบบโยกยกเป็นสายนี่เล่นเทเป็นแก้วเลย
เทครับเท เราใส่แบบสาดเสียเทเสียไปเลยครับ
ร้านนี้มีหมัดเด็ดนะครับเด็ดตรงไหนดูที่ถุงนะครับ ราคาแค่นี้ ปึ้ง ปั๊บดู เนี่ยแหละครับเขาเรียกขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับขายดีมาก
ถุงใหญ่ด้วย
ถุงเบิ่มท่มเลย นี่หมัดเด็ดของร้านนี้นะครับไม่หวงของ
ไม่ห่วงครับไม่ห่วงใส่กันแน่นๆ
ครับร้านนี้ไม่ได้ขายซื้อสร้างตึกแน่นอน
<laughs>
แต่จะขายตึกมา
มาลงทุนนี่แหละ
โอเคครับโอ
โอ้โห ครับผม้นี่ได้แล้วคนละถุง
เนี่ยครับถุงเบลอเลย
ชาเย็น
เย็นชา
ไม่เย็นชาโอ้โหขอบคุณมากเลย
อ้าว
ครับครับ
นี่ แล้วยังไงครับมีฝากร้านสักนิดเอา
ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ
พูดแต่กล้องเลย
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับเพราะว่าอยู่ตรงร้านข้างๆร้านตัดผมเนี่ยครับ
ครับผมไอ้ตรงนี้คือ
มาตัดผมแล้วก็สั่งไปนั่งกินระหว่างตัดผมก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ใช่ใช่ใช่ครับก่อนถึงแม่น้ำยมนิดเดียว
โอ้แม่น้ำ
ก่อนถึงแม่น้ำ
อ๋อ
ยมอยู่ตรงนี้
ยม 50 เมตรเนี่ยครับก็
แม่น้ำยมนี่ไง
นี่พูดถึงว่าพอมากินชาปั๊บหรือซื้อชาปั๊บไปอยู่ไปจอดตรงนั้นอ่ะตรงข้าม
ใช่ชม
อ่าฮะ
แม่น้ำยม
วิวแม่น้ำก็ได้
แล้วก็ดูน้ำยมไป
โดดชา ดูแม่น้ำยมไหล
ใช่
แล้วมันจะมีต้นมะยมด้วยแล้วก็นั่งเด็ดมะยมมากิน
ถูกต้อง
ใช่ใช่
แล้ว
เดี๋ยวผมต้องลองชิมดูก่อนว่า
ลองชิมเลย
เจาะเลยเจาะเลยเดี๋ยวเจาะให้ก็ได้ครับ
ว่าเขาอร่อยเดี๋ยวเขาเจาะให้
นี
เอาดูครับขั้นตอนการกินชาแล้วปั๊บ
่ อุ้ย เนี่ยตกมาแล้วโอ้
นี่มันจะ เป็นสัญลักษณ์คือต้องมีน้ำกระเด็นออกมานิดนึงครับผมนี่สัญลักษณ์ของร้านนี้
ใช่
ปั๊บนี่ครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับอร่อยมาก
เอ๊ะรู้สึกเริ่มชาแล้วนี่
เริ่มช้า
ใช่ครับ
มันจะแข็งไหมนะน้ำแข็งมันจะตกไปใส่
อร่อยจริงๆถ้าใครมา
อร่อยครับ
เที่ยว ตลาดสามง่าม
จังหวัดพิจิตร
นะครับอย่าลืมนะครับ แวะมาเลยนี่ตลาดสามง่ามอยู่ใกล้ๆพอมาตลาดปั๊บเดินมานิดเดียวเจอเลยร้านอยู่ตีนสะพาน
ใช่
ข้ามแม่น้ำยมนี่เอง
ใช่
มาดุนกันนะครับผม
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้รวยนะครับ
ครับ
ครับครับ
ผม ขอให้รวยแล้วให้อะไรนะ
ให้มีเงินมีทอง
คร
มีเงินมีทัองเยอะ
บ โอเคโอเคโอเค
ต่อไปเราอาจจะไม่เห็นร้านมาจอดอย่างนี้แหละ
อาจจะ
เพราะเขาจะมี
คฤหาสน์หรูเปิดร้าน
เป็นตึกเป็นร้านใหญ่เลย
<laughs>
เราอาจจะต้องมาเป็น
ลูกค้า
แผนกเสิร์ฟ
แผนกเสิร์ฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
เนี่ยแหละครับพี่เขาเป็นคนพิจิตรผมก็อยากจะรู้พี่เขาเป็นคนพิจิตรจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงใช่ไหมครับถ้าคนพิจิตรพี่จะต้องมีหลวงพ่อเงิน
ใช่ มีครับ
โอ้มีจริงด้วย ของชอบ โอ้
ให้ดูได้ให้ดูได้
โอ้เอาถอดให้ดูเลย สาธุ
<laughs>
โอ้ สวยอ่ะเนื้อสวยมาก เนี่ยครับเนื้อ หลวงพ่อเงินนะครับเนี่ย องค์เนี้ยถ้าผมอยากจะได้บูชาเนี่ยจะ เมตตากับผมยังไง
ก็ เอาเป็นหกหลักเจ็ดหลักแล้วกันเนาะ
ฮะ7 หลัก
ครับ
โอ้โห
ก็หกเจ็ดหลักแล้วครับ
6-7 หลัก ถามหน่อย สักราคา6-7 หลักเนี่ยสักล้านหนึ่ง
เอาไม่ได้ขายนะครับร้านหนึ่งไม่ได้
ล้านไม่ได้ขายขาย7
ครับ
ล้าน
ใช่
โอ้ ครับอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของครับ7 ล้านเขาก็ไม่ขายหรอกครับ
<laughs>